มาแทงเข่าแทงเข่าโอ้โหขอโทษนะธงชาติ ขอโทษนะพันธมิตร
ミッション成功。
อ้าอะไรอ่ะไอ้ ตอนนี้เราใช้อะไรได้บ้างอ่ะ ไอ้สีเขียวคืออะไรเอ่ยขอลองนะครับยิงลำแสงแน่เลยอันนี้คือท่าอะไรผมอันนี้ผมไม่รู้นะครับตูนต้าเซเว่นผมไม่รู้จักท่าจริงๆนะครับก็ขอผู้รู้บอกแต่ละท่าด้วยนะครับผม เออหลังจากที่คิงโจสู้กับเราจนเหนื่อยแล้วเนี่ยเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนสถานที่ต่อสู้นะครับ
状況が不利になるや、ロボットは再び分離し、
อ่าหุ่นยนต์ยักษ์คิงโจนะครับไปละ
いずこかへ飛び去っていった。
มันมันมีหุ่นยนต์มันมีคิงโจสีดำด้วยนะทุกคนผมไม่รู้ว่าอันนั้นคือเวอร์ชันอะไรนะ
その後、対策会議は無事に。
ก่อนจะเข้ามาดูในคลิปผมนะครับทุกๆคนทุกๆท่านขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับผมขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์ให้ทุกคลิปหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมผมขอแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านก็ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อ part สองกันเลยนะครับผมก็คือ part ของอุลตร้าแมนเซเว่นนะครับผมอ่าเจอกับหุ่นยนต์ยักษ์คิงโจนะครับอ่าเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ
さんかげつまえに打ち上げられたペダン星調査ロケットを
อ่าหลังจากที่เอ่อพวก อันนี้ผมจำภาคไทยไม่ได้นะครับแต่ผมจะมั่วให้ฟังนะครับผมมั่วให้มันคล้องจองกันนะครับ <laughs> ก็สถานวิจัยเนี่ยอันนี้อันนี้น่าจะเป็นสถานวิจัยนะครับของชาติญี่ปุ่นนะครับผม
地球の侵略行為と誤解したペダン星人は地球への復讐を宣言してきた。ペダン星人への対策会議のために世界各国の科学チーフたちは
ระหว่างชาติญี่ปุ่นกับพันธมิตรต่างประเทศนะครับ
急遽六甲防衛センターへ招集された。
ก็กำลังจะวิจัยเกี่ยวกับอาวุธตัวใหม่นะครับผมแต่ว่าระหว่างวิจัยเนี่ยก็ได้มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับโผล่มานะครับตอนแรกเนี่ยเขาก็เป็น
会議が開かれんとするその時、防衛センター前に突然謎の飛行物体が現れた。
ยานอวกาศแยกชิ้นส่วนมานะครับ
合体を始める軍。
แต่หลังจากที่มันประกอบชิ้นส่วนกันแล้วเนี่ยก็คือฝันร้ายนะครับผม
なんとその正体は
เพราะว่ามันคือหุ่นยนต์ยักษ์คิงโจที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผม
ペダン星人の操るスーパーロボットだったのである。
มีน้ำหนักและเกราะหนามากๆครับ ถ้าผมจำไม่ผิดในตอน part เนี้ยไอ้ part ที่มันสู้กันที่ฐานวิจัยเนี่ยอุลตร้าแมนเซเว่นโดนหุ่นยนต์ยักษ์คิงโจเหยียบครับ แล้วยกเท้าไม่ไหวอ่ะแบบยกเท้าคิงโจไม่ไหว
センターを破壊し会議を妨害しようと、ロボットは
ตัวแม่งใหญ่และหนักมากครับ โอเคป้องกันฐานวิจัย
何としても会議は成功させねばならない。
ง่ายๆทุกคน ง่ายๆง่ายๆปกป้องฐานวิจัยครับไปโหแม่งอยู่ยังไกลเลย มา ผมไม่เข้าใจว่าทำไม ทำ damage กับไอ้พวกสัตว์ประหลาดดูดิดู damage ที่ผมทำดิเห็นปะ damage ที่ผมทำกับคิงโจแม่งโคตรน้อยอะทุกคน มาดิ เนี่ยแล้วดูคิงโจต่อยผมดิเห็นปะ โอ้โหแม่งมีการเล่นเชิงด้วยมา อืมกูเตะ อ่ะดิอ่ะดิ บล็อกเหรออ่ะเตะอ่ะบล็อกเหรอ มาขยับมาใกล้ๆ อืม มาแทงเข่าแทงเข่าโอ้โหขอโทษนะธงชาติ ขอโทษนะพันธมิตร
ミッション成功。
อ้าอะไรอ่ะ มีเส้นไซโคอีกแก
遅れて現れた北米の科学チーフたちは
อ่าหลังจากที่เราสู้กันไปสู้กันมานะครับผมก็มี
危険は承知の上で防衛センターへと車を走らせてきた。
รถของหน่วยวิจัยนะครับผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ครับที่เขามาคิดค้นอาวุธเขากำลังจะมาคิดค้นอาวุธเพื่อปราบคิงโจนะผมผมจำได้เลย อ่ สู้คิงโจต่อครับให้เลือดของคิงโจลดมาถึงแถบฟ้านะครับก็จะเปลี่ยนด่านนะผมเอ้ยจะไปไหนขยับขยับมานี่ อืมมา ห้ามไปทางนั้น ห้ามไปทางนั้นนะเว้ย โอ้โห ต่อยต่อยแทงเข่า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 อ่า อ่าหลบได้ครับมาดิสิ อืม
ミッション成功。
อ่าพี่ชายไซโคอีกแล้ว หลังจากที่คิงโจสู้กับเราจนเหนื่อยแล้วเนี่ยเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนสถานที่ต่อสู้นะครับ
状況が不利になるや、ロボットは再び分離し、
อ่าหุ่นยนต์ยักษ์คิงโจนะครับไปแล้วอื
いずこかへ飛び去っていった。
ม มันมันมีหุ่นยนต์มันมีคิงโจสีดำด้วยนะทุกคนผมไม่รู้ว่าอันนั้นคือเวอร์ชั่นอะไรนะครับ
その後、対策会議は無事に進行し、対ロボット用の新兵器も着々と開発されていく。
หลังจากการต่อสู้ระหว่างคิงโจกับอุลตร้าเซเว่นทำให้คิงโจได้เปลี่ยนสถานที่นะครับเปลี่ยนสถานที่โจมตีนะครับผม
数日後、ロボットは神戸港に再び姿を現した。
มาโจมตีที่อ่าวอะไรไม่รู้นะครับผม นี่ครับประชาชนกำลังทำงานกันอยู่ครับอุตสาหกรรมอะไรบางอย่างท่าเรือนะครับ
破壊の限りを尽くしながら、
นี่ครับหุ่นยนต์ยักษ์คิงโจโผล่มาแล้วนะครับผม
ロボットは神戸の町へと近づいてきた。
นี่โหแม่งเดินมามันมาจะมันจะมาทำลายเออเขาเรียกว่าแลนด์มาร์คของจังหวัดนั้นนะครับผม
デダン星人は侵略に対する報復という大義名分を要にして、
อันนี้ประเทศญี่ปุ่นโซนไหนไม่รู้นะครับ
この地球を我が物にせんという野望の実現に向けて
ถึงเวลาแล้วล่ะอุลตร้าเซเว่น
行動を開始したのだ。
ปกป้องโลกที ถ้าจะไม่ผิดนี่คนที่แปลงร่างเป็นอุลตร้าเซเว่นนี่เขาชื่อโนโบโรชิคือเปล่าวะโนโมโนโบอะไรวะโนโบโรชิแดนหรือเปล่าวะ นะครับ
対ロボット用侵略兵器はすでに完成し、
แต่ว่าแต่ว่าในในในซีรีส์อุลตร้าเซเว่นเขาเรียกพระเอกว่าแดนกันนะครับแดน
防衛センターからここへ向かって運ばれている。
จะไปไหน แล้วแดนก็มีนางเอกชื่อแอนนามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
到着までに神戸の町に被害を出すわけにはいかない。
มาถ้าผมจำข้อมูลผิดตรงไหนก็ขอกราบขอโทษด้วยนะครับผมมา ห้ามให้มันไปตรงจุดแลนด์มาร์กนะครับทุกคน มึง ขอแทงเข่าได้ไหมวะชกชก อ้อผลักกูออกอีกเหรอนิสัยนิสัยโอ้โหแม่งบล็อกโคตรดีเลยตัวแม่งขอแทงเข่าได้ไหมแทงเข่าแทงเข่ามวยปั้มครับ มวยปั้มต่อโอ้ท่ามวยปั้มแรงว่ะ เออกระโดดถีบครับกระโดดถีบท่าท้อง มา สับครับสับครับสับสับนะฮะตะบันหน้าครับผม ไม่เห็นเอ้ยอย่ามาดิมาดิ มาดิ ไอ้ ถอยทำไมเรา เอ้ยอย่าเอ้ยเอออย่า โอ้ยเซเว่นมึงก็ยังจะพามันไปเนาะขยับมาครับขยับฝั่งนี้ครับทุกคนสไลด์อะไรมึง โอ้โหนี่หมัดโอ้โหหมัดคิงโจโคตรแรงเลยเอ้ยโอ้โหกวนตีนครับมันมันสลับมาฝั่งนี้ครับ เราต้องสลับอย่างนี้ครับอ่า ไอ้ ตอนนี้เราใช้อะไรได้บ้างอะ ไอ้สีเขียวคืออะไรเอ่ยขอลองนะครับยิงลำแสงแน่เลยอันนี้คือท่าอะไรผมอันนี้ผมไม่รู้นะครับตัวอุลตร้าเซเว่นผมไม่รู้จักท่าจริงๆนะครับก็ขอผู้รู้บอกแต่ละท่าด้วยนะครับผม เออท่ามวยปั้มก็มา ขยับมานี่ขยับมานี่เราต้องกิ้งอย่างนี้ครับขยับมาฝั่งนี้ครับอย่าให้มันเข้าใกล้ อย่าให้มันเข้าใกล้จุดแลนด์มาร์กนะครับผมอืมมา เตะอีกครับ มาแทงเข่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 าโอ้โหเซเว่นมีทั้งมวยไทยแล้วก็มวยปั้มนะครับเฮ้ยอย่า เราต้องล่อมาครับ มาขยับมาฝั่งนี้อย่าไปทำลายตึกนะ บอกอีกแล้วมึง อืม เมื่อไหร่เลือดจะหมดวะ นี่แหละ จังหวะนี้แหละ โอ้โห ถีบไปโดน อย่าต่อยกูกูขอโทษ เออ มา ลำแสง
ミッション成功。
เอ้า อะไรอ่ะ กูจะใช้ลำแสงก็ไม่ได้ เอาขอโทษคำหยาบด้วยนะครับ เอ้ย มาแล้วเพื่อนของแดนนะครับ
死闘の最中、新型爆弾ライトニンアールさんじゅうを乗せた車が神戸港に到着した。
แต่ทว่าเพื่อนของ อุลตร้าแมนเซเว่นนั้นก็ได้มาถึงแล้วแล้วก็ได้ยิงปืนใหญ่พิเศษนะครับ ชนิดพิเศษนะ ปืนลำปืนพิเศษ กระสุนอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ก่อน กูต้องล่อมันไปตรงนั้นใช่ไหมฮะ เหมือนภาคสามอ่ะใช่ปะ แล้วกู นั่นไง กูว่าละ มาระยะใกล้ๆครับ อ่ามา อยากมาใกล้ๆก็ เอ้ย แต่มันจะทำลายฐานญี่ปุ่นทุกคน แล้วเวลาก็จะหมดด้วย มาละ มาละ เราต้องจับใช่ไหม มานี่สิวะ นี่มาละ คือกูต้องจับใช่ไหม อ่า ใช่เลยทุกคน จับจริงด้วย มา แม่งเกือบถึงปราสาทโอซาก้าเอ้ยไม่ใช่ปราสาทโอซาก้า
新型兵器の力によって
กูเป็นห่าเลยเนี่ย
ロボットは木っ端みじんに破壊された。
อ่ายิงเสร็จละแล้วไงต่ออ่ะ อย่าบอกนะว่าจบแล้ว เกมจบ ระเบิด
司令船もセブンの手によって破壊され、
อ๋อแล้วก็มีคิงโจนี่ไงยิงลำแสง
ペダン星人の侵略計画はここについえた。
อ๋อ คือหุ่นยนต์ยักษ์คิงโจมีคนมีตัวควบคุมข้างในอีกแล้วเนี่ย เพิ่งรู้ อ่า
こうして地球の平和は保たれたのだ。
ไปแล้วครับ อืม โอ้โห เราอดโชว์ลำแสงอุลตร้าเซเว่นเลยทุกคน
ウルトラマンファイティングエボリューションツー。
อ่า part นี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ อุลตร้าเซเว่นครับ แต่ว่า part ต่อไปเนี่ย part สามเนี่ยจะเป็นการเจอกับสัตว์ประหลาดและปีศาจค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่ยังไม่เจอบาลตัน เอ่อ ยังไม่เจอเอเลี่ยนแมกมา แล้วก็เอสคิลเลอร์อีกนะครับ อีกสี่ตัวนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ